สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ แม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสียงรถสวยครับกับอากาศประเทศไทยนะตอนนี้คลองหลวงก็ติด เขาเรียกว่าติดอันดับนะฮะเรื่องของความร้อนที่สุดในจังหวัดแล้วนะครับทำไมต้องเอาไปคลองหลวงด้วยนะครับเป็นจังอำเภออื่นไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรเรื่องอย่างนี้เราไปเองก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะวันนี้นะครับ topic หลักเลยเนี่ยหลายๆคนจะขับรถก็จะรู้เลยว่าขึ้นมาบนรถเนี่ยอย่าว่าแต่ เราร้อนขนาดไหนเลยอะไรที่วางอยู่บนรถจะสุกหมดเลยทุกอย่างนะครับเพราะว่าภายในรถเนี่ยมันไม่สามารถกรองความร้อนได้ฟิล์มกันร้อนมันไม่สามารถกันร้อนได้แล้วนะครับ ซึ่งจะบอกว่าฟิล์มที่ออกมากับท้องตลาดหรือว่าที่แถมมากับตัวรถบางทีก็ อาจจะ ไม่สามารถกันความร้อนที่อยู่ณตอนนี้ได้นะครับก็จะมีฟิล์มอยู่หลายๆตัวนะครับที่อยู่ในท้องตลาดที่ ต้องเปลี่ยนใหม่หลายๆคันตัวเนี่ยต้องเปลี่ยนฟิล์มใหม่เพื่อให้มันสามารถกันความร้อนได้จริงนะครับซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยไม่หนึ่งตัวเลือกเลยอาจจะเป็นหนึ่งข้อมูลใหญ่ๆเลยว่าลูกค้าทำไมถึงเปลี่ยน ฟิล์มกันเพราะว่า มันไม่สามารถกันร้อนได้แล้วณตอนนี้นะฮะแต่ว่าตอนที่ผมอยู่นะตอนนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างร้อนมากนะครับ ค่อนข้างร้อนมากอุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ประมาณ40อะแต่ feel like นี่ประมาณ45ร้อนจริงๆตอนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นไปกันแล้วนะครับไม่สามารถใส่เสื้อเชิ้ตได้แล้วนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับมีคิวติดฟิล์มกันร้อนนะวันนี้ฟิล์มกันร้อนนะไม่ได้ฟิล์มใสกันรอยนะครับก่อนหน้านี้มีฟิล์มใสกันรอยแล้วก็มีในส่วนของฟิล์มสีนะครับตอนนี้มีฟิล์มใสกันรอย เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้วยแต่วันนี้เป็นคิวงานของฟิล์มกันร้อนวีคูและฮิปโปออปติกครับเดี๋ยวพาไปดูครับขอกลับกล้องมาเลยแล้วกันนะสำหรับ คันแรก Toyota CHR นะครับ กับคันนี้นะฮะ Toyota CHR นะครับก็เป็นรถที่มาติดคันที่2นะเพราะว่าคันแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ จะมาเสนอในส่วนของรถที่มาติดฟิล์ม V-Kool นะครับวันนี้ V-Kool ที่ทางคันนี้เลือกคือ Black EV นะครับแล้วก็เป็นฟิล์มค่อนข้างใสแต่เย็นแต่ว่าเป็นตัวที่ใสที่สุดแต่ก็ยังคงมืดอยู่นะน่าจะเป็นสเปคใกล้เคียงกันกับอันเดิมที่ลูกค้าเคยใช้นั่นแหละ แต่ว่าเป็น V-Kool นะครับนี่สีของฟิล์มประมาณนี้เลยดูแล้วเหมือนจะมืดนะแต่ไม่มืดนะครับบอกให้นะครับไม่มืดมากนะครับแล้วก็ฟิล์มค่อนข้างเคลียร์ใส และที่สำคัญนะฟิล์ม V-Kool เนี่ยเขาจะมีเรื่องขึ้นชื่อเรื่องของสัญญาณ GPS จะไม่ผ่านแต่ตัว Black EV ตัวนี้ สัญญาณ GPS และสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านได้แต่ไม่ร้อนนะครับแต่ไม่ร้อนก่อนอื่นเลยเราต้องลอกฟิล์มก่อนคันนี้มีฟิล์มเก่าด้วยลอกฟิล์มเรียบร้อย และกำลังติดฟิล์มอยู่ เริ่มแล้วเริ่มติดฟิล์มแล้วชิ้นแรกๆอันนี้ติดแล้วป่ะนี่ไงติดเรียบร้อยแล้วชิ้นแรกนะครับก็จะบอกได้เลยว่าหลังจากนี้จะเย็นแตกต่างจากฟิล์มเดิมแน่นอนฟิล์มเดิมเป็นยังไงมั่งไง คนลอก อันนี้คือฟิล์มเดิมมันใช่ป่ะ ของคันนี้นะครับเนี่ยของเดิมก็ดำนะฮะแต่บอกได้เลยว่าผิวก็ดำด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กัน UV เท่าไหร่แล้วอาจจะเป็นด้วยเรื่องของอายุที่มันนานแล้วด้วยแหละนะครับแต่ว่าดูด้วยตัวฟิล์มแล้วเนี่ยยังไงก็ร้อน นะ แล้วก็ฟิล์มลอกออกมาแล้วเนี่ยถึงได้ดำเนี่ยแต่ร้อนแต่ว่าเปลี่ยนฟิล์มมาเนี่ยดูแล้วมันจะสว่างขึ้นเล็กน้อยด้วยแต่ผม กล้าการันตีเลยว่าเย็นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นเครือของฟิล์ม V Cool Group และขอบคุณ V Cool โชคชัยด้วยนะครับโชคชัยรุ่งเรือง วันนี้มาบริการติดฟิล์มให้กับเราทั้งหมด2คันนะครับและอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะคันนี้เริ่มติดตั้งและเป็นตัว Black EV นะครับก็เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูทีนี่สีฟิล์ม อันนี้ฟิล์ม V Cool สีฟิล์ม Black EV นะเห็นปะ นี่ ก็ไม่ต่างกันเยอะเห็นปะเนี่ยคือข้างนอกไม่ติดฟิล์มอันนี้ติดฟิล์มแล้วผมว่าก็ยังโอเคนะ ถือว่าไม่มืดแต่เรื่องความเย็นเย็นแน่นอนโอเค ก่อนจะไปคันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกหนึ่งคัน คันที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับกับรถ Everest นะครับ Ford Everest นะครับที่มาติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถด้วยคันนี้เปลี่ยนสีรถไปแล้วนะครับแล้วก็ เปลี่ยนพรมที่ร้านมีสั่งพรมมาให้ลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนพรมให้แล้วแล้วก็เปลี่ยนฟิล์มด้วยนะครับเพราะว่าผมทักลูกค้าไปว่าฟิล์มมันหมดอายุอ่ะหมดอายุจริงๆคือฟิล์มมองเข้าไปจากข้างในเนี่ยเวลาฟิล์มหมดอายุมันจะย่นๆหน่อยเวลาย่นเสร็จอ่ะมันเหมือนกับ ตาเราเป็นต้อกระจกแล้วอ่ะมันจะมองไม่ชัดมันจะมองไม่ใสนะครับมันก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะ ซึ่งเปลี่ยนแล้วเนี่ยรับรองว่าดีกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้เราพามาดูนะครับ นี่พาดู ตอนนี้ฟิล์มเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว Huper Optic นะฮะ CP35 นะครับจากเดิมเนี่ยฟิล์มมันย่นแล้วนะครับฟิล์มเก่ามันย่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฟิล์มนี้สวยงามนะครับมองจากข้างในใสแน่นอนมองจากข้างนอกก็เป็นส่วนตัวระดับหนึ่งนะครับไม่มืดมากนะฮะเห็นป่ะมีความเป็นประหลอดนิดๆนะฮะแต่ว่าไม่เยอะนะผมว่าถือว่าไม่ค่อยเป็นประหลอดจะมีออกติดเขียวด้วยนิดหน่อยกับฟิล์มยี่ห้อนี้นะครับฟิล์มยี่ห้อ Huper Optic เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะเครือเดียวกันกับ V-Kool เลยนะฮะเนี่ยสวยงามนะสวยงามเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลัง ทำงานอยู่นะครับ โอเคเลยแหละสำหรับเห็นไหมฮะสำหรับคันนี้นะเปลี่ยนสีรถด้วยจากปกติเนี่ยเป็นสีดำเห็นไหมครับเป็นสีดำแล้วก็มีเปลี่ยนฟิล์มเป็นสีเทาและข้างบนเป็นสีดำด้าน ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่อ๋อตอนนี้ทำเก็บงานอยู่ตรงนี้มีแก้งานเล็กน้อยสำหรับชิ้นนี้แก้งานการติดตั้งนะฮะเพราะว่าติดตั้งไปก่อนหน้านี้มันมีการเด้งย่นนิดนึงพอดีว่าลูกค้าคันนี้ยังไม่ได้มารับพรุ่งนี้แก้ให้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะขอบคุณมากๆเลยทีมงานเสร็จแล้วเหรอสวย สุดยอด มันต้องเรียบๆเลยอ่ะขอบคุณครับสำหรับคันนี้นะครับนี่คันนี้เปลี่ยนพรมด้วยแล้วก็คันนี้มีฟอกเบาะด้วยคันนี้มีฟอกเบาะด้วยคันนี้ลูกค้าไปซื้อมือสองมานะฮะก็อยากจะเปลี่ยนน่าจะอยากจะเปลี่ยนเจ้าของเลยนะครับเปลี่ยนเจ้าของรถเลยทีเดียวก็คือขอฟอกเบาะด้วยนะครับเปลี่ยนพรมด้วยนะครับ เปลี่ยนสีรถด้วยนะแถมเปลี่ยนฟิล์มด้วยเหลืออย่างนึงเปลี่ยนยางนะยางหมดอายุแล้วเดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนแหละครับโอเคคือถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไรบอกได้ครับผมก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนที่ไหนดีอะไรที่ผมมีผมจะเปลี่ยนให้อะไรผมไม่มีก็จะแนะนำไปนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆเลยครับเจ๊ไก่นะครับ มาใช้บริการเราบ่อยด้วยแล้วก็ รถทุกคันแต่ละคันของเขาเนี่ยเขาดูแลดีมากๆนะอย่างเช่นคันนี้เห็นถึงนะจะเป็นรถเอเวอเรสต์เอาไว้วิ่งจุดประสงค์เอาไว้วิ่งในสวนนะครับก็ทำซะสวยขนาดนี้แต่ถ้าเห็นตอนแรกมาแล้วรองว่าคุณจะตกใจนะครับว่าเจ้าของเก่าใช้รถจริงๆนะครับรอยพรึบนะครับตอนนี้ออกมาได้สวยงามมากๆแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปเราพาไปดูอีกหนึ่งคันนะฮะซึ่งคันนี้ก็คืองานติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับก็ งานวันนี้ที่จริงมีคิวงาน2อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่คันหนึ่งตอนนี้คันนี้รอส่ง เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับลูกค้าอีกทีหนึ่งแต่รถเราเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือติดฟิล์มหน้าจบ อย่างเดียวซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาก็จะมาติดแล้วพามาดูกันอีกหนึ่งคันนะฮะรถมินิคูเปอร์นะฮะเป็น JWC นะครับเอ้ย JCW John Cooper Works นะครับคันนี้ทำอะไรบ้างครับติดฟิล์มใสกันรอยนะครับแล้วก็ มี Exo Shield กระจกบานหน้าแล้วก็มีไอซ์กระจกบานบนซันรูฟตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเหลือขั้นตอนการเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับก็พาไปดูทุกจุดเลยนะครับก่อนเลยแต่ก็ที่จริงเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีตอน complete เรียบร้อยแล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะพามาดูเล็กๆน้อยๆว่ายังอยู่สวยงามวันนี้ผมก็จะเนี่ยคอยตรวจงาน ทั้งวันนะฮะให้หลายๆคนได้เห็นกันได้ดูกัน ตอนนี้นี่ติดตรงนี้อยู่เพิ่มเติมให้นะครับมีเวลาให้เราติดเพิ่มเติมให้นี่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้กราบนี้ก็สำคัญนะเวลาโดนส้นเท้ามาเนี่ยก็จะได้ไม่เป็นรอยเพราะเป็นอลูมิเนียมนี่มีฟิล์มใสกันรอยอยู่แล้วสบายใจได้นะครับ นี่คันนี้ภายในเป็นหนังนะครับเห็นไหมเป็นหนังสวยงามแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคือตรงนี้ลูกค้ายังไม่ได้ติดนะครับ ลองดูรอบๆคัน เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดคันนี้อีกทีหนึ่งตอนเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะ มากกว่านี้อีกหน่อยนึงนี่ผมก็มาตรวจงานว่าตรงไหนมีเด้งบ้างอะไรบ้างทุกรถติดฟิล์มใสกันรอยทุกคันนะ จะต้องตรวจงานนะครับระดับหนึ่งเลยไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วสามารถส่งได้เลยทำอย่างนั้นไม่ได้นะต้องรอให้มันเด้งตรงไหนมันเด้งเราจะเก็บงานคือคันไหนไม่เด้งแล้วเนี่ยเสร็จสิ้นสวยงามแล้วสามารถส่งได้เลยเนี่ยก็โชคดีไปแต่ว่าถ้าคันไหนมีโค้งมีเว้าเยอะอะไรเงี้ยเราจะต้องคอยดูนะครับว่าเขาจะเด้งขึ้นมาไหมแล้วเราเก็บงานก่อนจะถึงมือลูกค้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องไปแก้งานเองซึ่งลูกค้าแก้งานได้เป็นอยู่แล้วถ้าลูกค้าแก้งานเป็นเนี่ยเขาไม่ส่งมาให้ผมทำหรอกนะฮะโอเคนะสำหรับคันนี้อยู่กับเราเต็มที่รับรองรถสวยงามแน่นอนนะฮะขอบคุณนะครับ Millennium Auto ด้วยนะครับสไลด์รถนะครับจากทาง Millennium มาที่เราแล้วก็ สไลด์จากรถที่เราไปที่ลูกค้าเลยในวันที่จะส่งเร็วๆนี้นะครับ เป็น จะบอกว่าบริการที่ยอดเยี่ยมมาก แนะนำว่าใครจะซื้อรถนะครับ ติดต่อมิเลเนียมเลย เพราะตอนนี้มิเลเนียมมีผมพูดเรื่องมิเลเนียมเลย โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยลาท่านผู้ชมไปก่อน โอ้โหจะบอกให้บอกว่า วันนี้อากาศร้อนนะครับ รักษาอุณหภูมิกันด้วยนะ รักษาอุณหภูมิ ในร่างกายให้มันดีนะครับ อย่าร้อนมากนะครับแม่งเป็นไข้จริงๆ โอเค วันนี้มิกกี้เสียรถสวยลาไปก่อน สวัสดีครับ